ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วที่เราสอนเชื่อมต่อสวิตช์ไฟกับแอปพลิเคชัน Smart Life ไปแล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้ไปดูกันว่าสั่งใช้งาน Siri เพื่อเปิดปิดสวิตช์ไฟหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยทำยังไง ไปดูกันครับ
สมมุติว่าเฮาตั้งค่าไว้ละ ไฟหน้าบ้าน เฮาจะกดมาเพื่อสั่งสิริเนาะ เฮากดไปแค่นี้ปุ๊บ อัจฉริยะ แล้วกดแค่บวกนี่ก่อน บวกปุ๊บ นี่กด Tap to Run แล้วก็ไอ้เนี่ย เด่นๆ เนี่ย ก็ Control Single ไปไฟหน้าบ้าน เป๋นไฟกิ่งหน้าบ้าน หื้อมันปิดเนาะ จะกี้เฮาสั่งหื้อมันเปิดได้ละ หื้อมันปิดปุ๊บ ก็ถัดไป บันทึกก่อน ผมคิดว่าปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน เดี๋ยวนี้ผมอัดหน้าจออยู่ เดี๋ยวพี่ก็ตึงหันอยู่ LCD กำ ปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน มันก็หวัดดีสิริ ปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน มันก็จะยอกปิด ถ้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน
โอเค เรียบร้อย
เดี๋ยวสั่งเปิดใหม่ เปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยละ พอได้ เดี๋ยวตั้งสองอันนี้ก่อน